สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า ก่อนอื่นขอโทษขออภัยหลายจ้าเด้อ แม่มิลาหยุดไปหลายมื้อพี่น้อง มามื้อนี้เฮามาลุ้นของวันที่ 19 เนาะจ้ะเนาะ กระดาษแผ่นนี้ได้ส่งไปให้พี่น้องทางไลน์ที่ขอมาเด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 18 ส่งไปให้ทุกวันล่ะจ้ะพี่น้อง เข้าทุกมื้อคือเก่า ของลาวสตาร์เนาะ และของฮานอย แม่มิลาคายากก็หยุดไปหลายมื้อล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ส่งไปทางไลน์ของเมื่อวานนี่ ของวันที่ 18 เนาะจ้ะเนาะ ขอมาค่อยได้ส่ง ถ้าบ่ขอมาก็เกรงใจที่สิส่งให้เด้อจ้ะเด้อ ก็สิเข้าตรวจตารางเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 18 ของลาวสตาร์ ออกบ่าย 3:45 นาที บนเพิ่นออก 730 ล่าง 62 สูตรคำนวณบนจะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออก 730 ของแม่มิลาบ่เข้า สูตรล่างของแม่มิลาเข้าตรงนี้เด้อจ้ะ ของแม่มิลาเป็น 26 สูตรคำนวณล่างเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้บ่เข้า วิ่งรูดที่ชนที่ 4 นี่บ่มาพี่น้อง จัดวิ่งรูดบนล่างที่ 4 กับ 6 เข้าตรง 6 เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 62 ของแม่มิลาเป็น 26 ล่างเนาะจ้ะเนาะ เข้าทุกวันปังทุกมื้อล่ะพี่น้อง แม่มิลาคายากบ่ได้ลงให้พี่น้อง เฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ 3 ออก 30 เนาะ บวกกันก็สิได้ 3 เป็นตัวเด่นอยู่ตรงนี้ สูตรคำนวณบนจ้ะ แม่มิลายากเนาะพี่น้องเนาะ ยากคือเฮ็ดแบบว่าพี่น้องก็ขอมาทางไลน์ เพิ่นออกบ่าย 3:45 นาทีเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณบนหลัก 10 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 ว่าซั่น เป็นปากกาเส้นน้อยเด้อจ้ะเด้อ ปากกาเส้นใหญ่นี่ เวลาเฮาเขียน เขียนไปเขียนมา หมึกมันจืด มันบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ 63 จ้ะ ของวันที่ 19 ของลาวสตาร์เด้อพี่น้อง หยุดไปหลายมื้อ 36 พี่น้อง เอา 36 36 37 77 เลขติดศูนย์ จัดเบิ้ลเฮา 88 สิมาบ่ เลขออก 30 เนาะ อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 3 ได้ 6 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันนะจ๊ะเด้อ ตั๋วกันบ่ได้พี่น้อง แม่มิลากับพี่น้องหลายคนที่บางคนก็ซื้อสูตรมาเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็ทักมาทางไลน์อยากได้สูตร แม่มิลาหยุดหลายมื้อกะ แม่มิลาก็ส่งวิดีโอไปให้ฟรีก็มีเด้อจ้ะเด้อ หลายคนพร้อม เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันอยู่แล้ว จุดนี้ 81 แม่มิลาจัดติด 60 60 หรือสิมา 80 พี่น้อง เอาจัดเอาเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง แม่มิลาจัดไว้สี่คู่ วิ่งรูดบนและล่างจ้ะ วิ่งรูดบนและล่าง คือหายลงคลิป แม่มิลายากเด้อพี่น้องเด้อ ไฟก็บ่สว่างปานใด มันครึ้มเนาะ มื้อนี้ครึ้มฝนจะตกละจ้ะ ของวันที่ 19 วิ่งรูดบนล่างอยู่ที่ 3 จ้ะ เบิ่งจะมาบ่ตัวนี้เนาะ เวลาบ่ลงคลิปเข้าดีดีเด้อพี่น้องเด้อ สูตรฮานอยเนี่ยเข้าดี อดทนฟังอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อดทนดูอันใส่หมึกน้อยๆ อันแคปหน้าจอแล้วขยายเบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะ ค่อยสิเห็นชัดเจน แม่มิลาจะจัดไว้ที่ 7 7 หลัก 10 7 หลักหน่วย จัดไว้ 3 กับ 7 เบิ่งจะมาบ่ ฮานอยก็เข้าดี พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองหลายๆ คนนะจ๊ะเด้อ เฮ็ดได้ตัวเดียวกัน สูตรคำนวณลาวสตาร์ก็เฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่า ตั๋วกันบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮ็ดได้ตัวใดแม่มิลาก็ลงให้ตัวนั่นล่ะ สำหรับลาวสตาร์มื้อนี้ของวันที่ 19 เนาะจ้ะเนาะ หยุดไปหลายมื้อ กะคายากล่ะพี่น้อง แม่มิลายากกะบ่ได้ลงเนาะ ทักมาทางไลน์ก็ได้ส่งหลักสิบหลักหน่วยไปให้จ้ะ บ่ขอมาแม่มิลาก็บ่กล้าส่ง อันรัฐบาลยังได้คักพี่น้อง 50 05 <laughs> ฝันมื้อสุดท้ายเช้าวันเลขสิออกเนาะ เอาก็บ่ลงคลิป มันบ่ได้ลงพี่น้อง มันยากนั่นล่ะ แม่มิลายากจั่งใดบุ แม่มิลาก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าถ้ารัฐบาลออกเนาะ ฝันแต่ยามมื้อเช้าเลขสิออกสิแหม ขอมาทางไลน์ก็ได้ส่งให้กัน 5005 เต็มๆ เอา ประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกวัน สวัสดีจ้า